รถหรูนะคะจากแบรนด์โตโยต้า
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming?
เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนคันนี้นะคะไม่ธรรมดาปรับโฉมนะคะใหม่เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยสภาพสวยมากๆออปชั่นจัดเต็มโตออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็มาพบกับเก๋ต่อออโต้คาร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนค่ะ มาชมกับรถหรูนะคะจากแบรนด์โตโยต้าเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะกับ TOYOTA Camry ค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเป็นเจนล่าสุดกับตัว XV70 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราอยู่กันกับ TOYOTA Camry 2.5G นะคะรถปี 18.19 ค่ะ จะบอกว่าสวยมากเขาได้มีการปรับโฉมนะคะใหม่โดยที่มีการนะคะเพิ่มความหรูหราแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญเขาได้มีการใส่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยกับ Toyota Safety Sense และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่หรือว่าโครงสร้าง TNGA นะคะทำให้ในเรื่องของการทัศนวิสัยในเรื่องของการมองเห็น แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ความกว้างขวางภายในห้องผู้โดยสารที่ดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ พูดแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนอยากจะดูเจ้าคันนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนมาชมนะคะในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,500,000นะคะ 189,000 บาทค่ะ มาดูกับโฉมด้านหน้านะคะ ถือได้ว่ามีการปรับโฉมใหม่เช่นเดียวกันค่ะ โดยที่ตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างนะคะ สีเทานั่นเอง ตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ารวมไปถึงค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้เขาจะเพิ่มในเรื่องของระบบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะเขายังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดด้วยกันค่ะ บอกเลยว่าแค่โฉมด้านหน้ายังรู้สึกว้าวขนาดนี้นะคะหรูหรามากๆ และสังเกตนะคะ เส้นสายการตกแต่งฝากระโปรงของเขาดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะขยับมาต่อกันเลยกับในส่วนของด้านข้างค่ะ กับตัวล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด 18 นิ้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะ <coughs> เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปแบบ LED ค่ะ ที่จับประตูจะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะคะและเขาก็จะมีการนะคะเล่นลวดลายเป็นวัสดุสีเงินนะคะ ตรงกรอบประตูแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดีไซน์ด้านข้างเห็นไหมคะทำให้รถมีความที่รู้สึกว่ามีรูปทรงที่มีความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และอย่างที่ทราบกันเลยค่ะ TOYOTA Camry เนี่ยถือได้ว่าเป็นรถหรูหรือว่ารถผู้บริหารดังนั้นคุณจะได้ความกว้างขวางภายในห้องผู้โดยสารอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันค่ะกับในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถค่ะ กระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ และในส่วนของด้านท้ายรถเขาก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวหนังสือ Camry นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นรูปแบบ LED อีกด้วยนั่นเอง สวยมากบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่เคยจะหาเจอเลยนะ บอกตรงๆ ไม่เคยจะหาที่กดเจออยู่ด้านนี้อ่ะมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สภาพด้านหลังคือจะบอกเลยว่าสวยมากดูใหม่มากนะ เอาจริงคันนี้ถือว่า 1 คือรถหรูนะคะ ทรงสปอร์ต แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่าว้าวก็คือในเรื่องของการดูแลรักษารถนะคะ เพราะว่ารถอะสภาพยังดีอยู่เลย แล้วสภาพดูใหม่มาก ถือได้ว่าผ่านการใช้งานน้อยหรือไม่ก็ดูแลรักษารถดีมากๆค่ะ มาดูกับพื้นที่ด้านหลังนะคะสภาพเดิมๆเช่นเดียวกัน แล้วก็พื้นที่กว้างมาก สามารถเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆ หรือว่ากระเป๋าเดินทางได้แบบสบายๆเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมนะคะรอบๆตัวรถกับ TOYOTA Camry 2.5G นะคะรถปี 18.19 ค่ะ และจะพาทุกคนค่ะมาชมกับความหรูหราด้านในตัวรถค่ะ ด้านนอกเนี่ยว่าเขามีการปรับโฉมมีการปรับเปลี่ยนนะคะให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะด้านใน ไม่แพ้กันเลยค่ะ ด้านในคือสวยมากทุกคนค่ะอยากให้คุณได้มาสัมผัสตัวรถจริงนะคะ จะรู้สึกตื่นตาตื่นใจเหมือนที่เก๋เป็นณตอนนี้เลยนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำค่ะนะคะ แล้วเขาก็จะมีการตกแต่งเป็นแนวสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้คาร์บอนค่ะ ตรงคอนโซลกลางแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ส่วนตรงเครื่องเล่นมีเดียเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหรือว่าเป็น no black นั่นเองค่ะ ด้านในคือหรูหราและดูใหม่มากๆมากแบบกอไก่ล้านตัวเลยนะคะตัวเบาะที่ได้ค่ะเบาะเป็นทรงสปอร์ตโค้งรับกับสรีระนะคะ และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ 8 ทิศทางค่ะ โดยที่ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะเพิ่มตัวดันหลังเข้ามานะคะ เป็นตัวดันหลังไฟฟ้าก็ลดอาการปวดเมื่อยเวลาที่คุณต้องนั่งขับรถนานๆนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งลักษณะผู้นั่งได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ มาดูกับเจ้าพวงมาลัยค่ะ เขาก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงปี 2016-2017 แล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว multifunction นะคะ ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้มาพร้อมกับตัว Cruise Control แล้วก็ตัว Paddle Shift ค่ะ และอย่างที่เก๋บอกค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ คันนี้โฉมนี้เขาได้มีการเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยหรือว่า Toyota Safety Sense ค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะงงปกติเนี่ยด้านขวามือเนี่ยเขาก็จะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาได้ย้ายมาไว้อยู่ในส่วนของด้านหน้านะแผงหน้าจอด้านหน้าคนขับแบบนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ในเรื่องของ BSM ค่ะ แจ้งเตือนที่กระจกนะคะด้านข้างนะคะ เวลาที่ว่ามีรถเข้ามาหรือว่ารถมุมอับต้องการเปลี่ยนเลนต่างๆนะคะ Parking Sensor นะคะ ระบบความปลอดภัยต่างๆ นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เขายังย้ายในส่วนของปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าปกติจะอยู่ด้านนี้ถูกต้องมาด้านซ้ายมือของคนขับค่ะ เขาย้ายมาไว้ในนี้เหมือนกันนะคะ โดยที่คุณสามารถสั่งงานค่ะผ่านนะคะ ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้ได้เลยสังเกตดูดีๆ นี่นะคะ สามารถเปิดปิดนะคะตัวนะคะม่านไฟฟ้าด้านหลังได้นะคะ ผ่านการควบคุมตรงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองค่ะด้านซ้ายมือค่ะนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวนี้รองรับแผ่นดิสซีดี DVD ต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนกว้าง 7 นิ้วค่ะนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ โซนด้านหน้าจะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวาปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลม ทิศทางลมต่างๆ ได้เลยค่ะ ขยับลงมานะคะ ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีเป็นช่องเสียบ AUX USB ไฟ 12 โวลต์นะคะ และเขาได้มีการย้ายตำแหน่งของตัว Wireless Charging นะคะ จากปกติอยู่ตรงนี้ย้ายมาอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวนี้ก็คือรองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และเมื่อคุณเปิดขึ้นมาก็จะเป็นที่ใส่ของวางของอเนกประสงค์ได้อีกด้วยนะคะ ตรงกลางตกแต่งด้วยลายไม้คาร์บอนค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้8 สปีดนะคะ มาพร้อมกับการปรับโหมดการขับขี่ได้ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal หรือว่า Sport นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตรงกลางนี่นะคะ ก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์โดยทั่วไป แล้วก็โซนด้านหน้าก็จะมีนะคะ ช่องใส่เอกสารค่ะ คันนี้จะได้แอร์แบ็กรอบคันค่ะทุกคนค่ะและอีกหนึ่งความพิเศษค่ะ นี่เลยนะคะเขามาพร้อมกับตัว panoramic sunroof แบบนี้นะคะ นี่สามารถสั่งงานควบคุมได้ แบบนี้เลยเอาไว้รับกับลมนะคะ ด้านนอก บรรยากาศธรรมชาตินะคะ แสงแดดสายลมไออุ่นต่างๆ หรือว่าจะนอนดูดาวนะคะ เพิ่มความแบบชิลๆนะคะ ยามค่ำคืนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้านะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ แต่ยังไม่หมดค่ะ อย่างที่บอกว่าหลายคนจะทราบดีว่าคันนี้เป็นรถแบบรถหรูรถผู้บริหาร ดังนั้นเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะ ไปสัมผัสกับความสะดวกสบายในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือความสะดวกสบายกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ สมกับเป็นรถผู้บริหารจริงๆ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะ และอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวแพลตฟอร์ม TNGA นะคะ ก็จะได้ความสบายในเรื่องของการนั่งนะคะ ในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทัศนวิสัยการมองเห็นต่างๆ ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ สภาพตัวเบาะค่ะดูดีเลยนะคะ ไม่แพ้ด้านหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาก็จะแบบรองรับกับสรีระตรงช่วงหลังนะคะ ของเราให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับตัวยึดเบาะเด็กนะคะ หรือว่าคาร์ซีทนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ ตรงกลางนี้ยังสามารถดึงออกมาค่ะ เป็นที่วางแขนอันใหญ่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ยังไม่หมดนะคะ สังเกตดูดีๆเขาจะมีช่องเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถค่ะ ให้คุณสามารถหยิบของเก็บของต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้เราก็มีแอร์ค่ะ ไว้ให้กับผู้โดยสารหรือว่าผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็จะได้ความเย็นที่ชุ่มฉ่ำและทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ และยังไม่หมดด้านล่างก็จะมีเป็นช่องเสียบ USB อีก 2 จุดนะคะ นอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังแล้วทั้งสองข้างเนี่ยเขาก็จะมีนะคะเป็นม่านบังแดดนะคะทั้งสองฝั่งบานประตูแบบนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ คันนี้ก็จะได้ลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือความหรูหราและออปชันนะคะ สภาพความสวยงามที่เรียกได้ว่าจัดเต็มค่ะ ภายในตัวรถกับ TOYOTA Camry 2.5G รถปี 18.19 ค่ะ มาต่อกันกับเครื่องยนต์เลยนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์โอ้โหต้องบอกว่าสภาพดูดีไม่แพ้ของแต่ละจุดแต่ละส่วนนะคะเครื่องยนต์สภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะ เครื่องเนี่ยต้องย้ำเลยว่าไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนเครื่องนะคะสภาพแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นคันด้านหน้านะคะก็จะมีน็อตแต่ละจุดสภาพเดิมๆจุด mark จากโรงงานนะคะที่เรียกได้ว่าผ่านการตรวจสอบ QC นะคะจากทางโรงงานก็สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะฝากระโปรงจะเป็นแบบโชว์ก็เปิดปิดสะดวกสบายนะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวฝากระโปรงนะคะน็อตแผ่นซับความร้อนสติกเกอร์จากโรงงาน ยังคงอยู่สภาพเดิมๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซีนะคะ จะให้กำลังอยู่ที่ 209 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดค่ะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร และอัตราการเร่งค่ะ 0 ถึง 100 นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 9 วินาทีเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับใครที่สนใจกับ TOYOTA Camry คันนี้นะคะ หรือว่ากำลังมองหากับรถหรูที่เรียกได้ว่าสภาพสวยมากๆนะคะ แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มค่ะ คันนี้ไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาดค่ะ ใครสนใจค่ะที่โตออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 1,090,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ค่ะ และยังผ่อนสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือน นอกจากนี้ยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปีค่ะ ใครสนใจต้องรีบติดต่อมาเลยนะคะ กิงกางมาได้ที่หมายเลข 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ หรือผ่านทาง Facebook ของเราก็ได้กับเพจศูนย์รถยนต์มือ 2 โตออโต้คาร์ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Line Instagram TikTok เว็บไซต์ และฝากกับช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ กับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ก็จะมีรีวิวรถรุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ มีกับการแนะนำรถเข้าใหม่กับเหล่ากูรูของเรานั่นเองค่ะ และใครที่ชื่นชอบกับ TOYOTA Camry นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ รับรองว่าคุณเห็นผ่านหน้าจอผ่านตัวกล้องณตอนนี้ว่าสวยแล้วอยากให้คุณได้มาสัมผัสกับตัวรถจริงค่ะ จะพบกับความหรูหราความสวยและความสปอร์ต ความทันสมัยความล้ำมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนกับ TOYOTA Camry 2.5G รถปี 18.19 ค่ะ และคลิปนี้ค่ะหมดหน้าที่ของเกดแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.